และหลายคนนะครับคิดถึงเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ วันนี้คงหายคิดถึงเพียวอัจฉราพรคงยศนะ ล่าสุดนะครับสโมสร เอ็น อี ซี สโมสรต้นสังกัดใหม่ของเพียวอัจฉราพรคงยศ ลีกญี่ปุ่นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นได้ปล่อยคลิปการฝึกซ้อม ซึ่งมีเพียวอัจฉราพรคงยศร่วมฝึกซ้อมด้วย ในคลิปนะครับ เพียวอัจฉราพรคงยศอยู่แดนหลังก็เป็นตัวรับไปก่อนนะครับ เก็บบอลรับบอลนั่นเองแมตช์แรกของสโมสร เอ็น อี ซี Red Rocket จะเริ่มแข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ เราก็ต้องรอลุ้นหลายอย่างนะครับ รอลุ้นว่าเพียวอัจฉราพรคงยศจะได้ลงหรือเปล่า อยากเห็นเพียวยืนไขว้กันกับโคกะนะครับ หัวเสาระดับทีมชาติทั้งคู่คงมันอย่างแน่นอนครับ ติดตามช่อง Hot Volleyball ไว้นะครับผม เพราะว่ามีคลิป มีข่าวสาร มีอะไรก็แล้วแต่นำมาให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะหายคิดถึงเพียวนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน